รู้อยู่เราดูภายใน3วันคุณรันก็ต้องถามว่าภายใน3วันนี้จะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
โดยมีอาจารย์โอ้มาเป็นประธานกันไปแล้วนาว่าไง หนูนา เจ้ามีอะไรจะถามไหม
เคาะใจเคาะจอกันมานะคะมากๆเยอะนั่นนะคะเยอะๆนะคะ
ฮะ หนูนาถามแล้วมา
ขอบคุณนะคะ
หนูนาถามปีนี้สุขภาพจะเป็นอย่างไรบ้าง
ใช่เหรอ
ผมดูแค่3วันนะผมดูไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ยังไม่ดีแฮงเป็นแฮงแมนอยู่3วันผมดูแค่ราย3วันเด้อนะ
ปีนี้เราไม่ได้ดูปีนี้เราดู เราดูภายใน3วันนี้
หนูนา93 จะถูกไหม
หนูนาซื้อหวยกัน93จะถูกไหมครับ
ยังไม่ถูกอ่ะ
คืนพรุ่งนี้
ยังไม่ถูกนะ หนูนา93ถูกไหมไม่ถูกครับเพราะไม่มีไพ่เหรียญไม่โกหกด้วย
93
ดูไปตามหน้าไพ่นะครับนะ
พรุ่งนี้ คืนพรุ่งนี้43อาจารย์ท็อป
มา
มาค่ะ43ค่ะได้ไหม น้อยอ่ะ
ถ้าได้ก็ได้นิดๆหน่อยๆนะไม่โกหกนะเข้ามากัน
น้อยมากเลย น้อยมาก
เพียงคนละ 9,999 แชร์
ไพ่เด็กไพ่เด็กค่ะไพ่เด็ก สวดทุกวันครับพระคาถาเงินล้าน
ดินดีด้วยครับนะเพราะว่ายุคนี้เขาเรียกยุคพระคาถาเงินล้านถ้าคุณสวดนะ
ต้องสวดต้องสวดเท่าไหร่
120นะ
หรือ108
ก็เอาเลยนะ108ขอบคุณนะครับพี่ลูกปูนะ เข้ามากันได้ แล้วตั้งคำถามได้เลยพี่ลูกปู
ถามได้หลายครั้งนะคะถ้าเกิดจะถามอีกครั้งหนึ่งก็ส่งของขวัญมาอีกหนึ่งชิ้นนะคะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับพี่ลูกปูโอ้โหนะขอบคุณนะครับพี่ลูกปู
พี่ลูกโป เกาะกุหลาบกระหน่ำเลยค่ะ21ข้อค่ะอาจารย์ท็อป
นะ ขอ พี่ลูกปูเข้ามานะ กดแชร์กันออกไป
กดไป21ดอกถามได้21ข้อนะ
สวดทุกวันนะผมดีใจด้วยเพราะว่าพระคาถาเงินล้านเนี่ยพระเรวัฏพุทธเจ้าเนี่ย พรหมาจะมหาเทวาสเพยขาปรยันตินะแปลว่าท่านจะไม่ยอมให้ลูกท่านอดอยาก
นะไปแล้ว
หนูนาพรุ่งนี้หนูจะถูกหวยไหมว่าเลข21 ได้นะ
21จะถูก
ได้ลาบนะ21นะได้ลาบนะครับนะ
ควีนถือเหรียญค่ะ
ได้เงินนะครับได้เงินไพ่ว่างั้นนะ
เยอะอยู่นะ
กดแชร์ออกไปสิเจ้าทั้งหลายนะ
ถูกเยอะอยู่นะคะ
ท่านอาจารย์โอก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะเดินทางมาถึง
21อ่ะ 21เมื่อกี้ไปแล้วค่ะ
ใช่
24 21 21นะถูกใช่
ถูก นั่นไงครับถูกแล้ว
เดี๋ยว
อย่าพึ่ง
เป็นไรตรงเนี้ย
สิวบางเรื่องอะไรไม่รู้มันขึ้นของมันเดี๋ยวไว้ก่อน นะเข้ามากันได้
เป็นปู่ตั้งแต่เมื่อวานละ
เพียงคนละ 9,999 แชร์สิว